ถ้า m เป็นคอรนอของ x กับ y มี x กับมี y ครูเขียนมาฟึบ m เป็นคอรนอแสดงว่า m ต้องมากกว่าหรือน้อยกว่ามันฮะ ตอบสิ x กับ y m จะต้องมากกว่าเพราะ m เป็นตัวคูณร่วม เข้าใจยัง เหมือนมีสองกับสามอ่ะคอรนอมันเป็นหกเนี่ยหกต้องมากกว่าเพราะหกเป็นตัวคูณร่วม คือสองเนี่ย เอาไปคูณแล้วให้กลายเป็นหกได้สามเอาไปคูณแล้วให้กลายเป็นหกได้ เพราะหกเป็นพหุคูณของทั้งสองและสามหรือเรียกว่าตัวคูณร่วมของทั้งสองและสาม เหมือนกัน ตัว m เป็นตัวคูณร่วมของ x และ y เพราะฉะนั้นตัว m ต้องอยู่ตรงนี้ m ต้องเยอะกว่ามันครูเขียนไว้ข้างบน จะได้ดูง่ายว่ามันเยอะกว่า โอเคนะครับ ทีนี้ x y แล้วมันมี z อีกตัวหนึ่ง จะแถมมาทำไมก็ไม่รู้ แต่มันแถมมา มี z นะครับ x y และ z นะครับสามตัว มีหอรมอเท่ากับ p หอรมอคือตัวที่หาร x y z ได้ หรือตัวที่ไปหาร x y z ได้ เพราะงั้นตัวที่ไปหารควรจะ น้อยกว่ามัน เปลี่ยนสีแล้วกัน ตัว p เนี่ยควรจะน้อยกว่า x y z แน่นอน x y z ไม่เท่ากับ p แสดงว่าตัว p ต้องน้อยกว่าแน่ๆ ไม่ใช่ว่าเท่ากับนะ ต้องน้อยกว่าแน่ๆ เพราะมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนึกออกปะเช่นสมมุติว่าสอง สี่ หกเนี่ยหอรมออาจจะเป็นสองก็ได้อาจจะเท่ากับก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันบอกว่าไม่เท่ากับ แสดงว่าต้องน้อยกว่าแน่ๆ เพราะนั้นตัว p เอาไปหาร x หาร y แล้วเอาไปหาร z ได้ลงตัวทุกอัน p จะต้องน้อยสุด มองจากตัวนี้น่าจะเห็นภาพแล้วนะครับ ทีนี้มาเช็คจาก choice ดู choice ข้อแรก m เท่ากับ n คูณ x ได้ไหม m จะเท่ากับ x นะครับ แล้วก็ไปคูณ n เป็นจำนวนนับตัวหนึ่งแล้วให้กลายเป็น m ได้ไหม ได้ ถูกป่ะ เพราะ x เป็นตัวน้อยน้อยกว่า คูณด้วย n ปุ๊บกลายเป็น m เลย เป็นไปได้ฮะ เป็นไปได้ ข้อหนึ่งถูก ไปต่อข้อสอง ข้อสองบอกว่า m หารด้วย r แล้วจะเท่ากับ y ได้ไหมฮะ m หารด้วย r แล้วกลายเป็น y y เนี่ยเป็นตัวน้อย เอาตัว m เนี่ยหารตัวเลขแล้วให้กลายเป็นตัวน้อย เป็นไปได้ครับ ถูกครับ ไปต่อฮะ ข้อถัดไป ตัว z ครับเท่ากับ t คูณ p ตัว z คือตัวนี้ เท่ากับ p แล้วก็คูณ t ขึ้นมาปุ๊บกลายเป็น z ทันทีได้ไหม ได้ เพราะตัว z มันเยอะกว่า ก็เป็นไปได้ หาอีกตัวหนึ่งฮะ ตัวสุดท้าย น่าจะผิดแล้วล่ะ เพราะมันถูกมาสามข้อแล้ว สุดท้าย p หารด้วย v ตัว p คือตัวนี้ เอาไปหารด้วย v เป็นจำนวนนับ มันก็น้อยลงไปอีกดิ มันต้องทำให้เป็น x เพราะงั้นต้องทำให้มันมากขึ้น มันต้องคูณถูกไหมอันนี้มันหารก็ผิดนั่นเอง เพราะงั้นถามข้อใดผิดตอบข้อสี่ครับผม ตอบข้อสี่ครับผม ข้อสี่เป็นข้อที่ผิดหรือก็คือข้อที่ถูกต้องในอันนี้ ข้อข้อสี่มันผิดนั่นเอง ข้อสี่มันผิดมันก็เลยถูก เข้าใจใช่ไหม อ่ะ โอเค ผ่านไปแล้วหนึ่งข้อเอาฤกษ์เอาชัยถูกกันหรือไม่ในข้อแรก ถ้า ใครงงข้อแรกแสดงว่าคุณมีปัญหาเรื่องของทฤษฎีจำนวน เพราะทฤษฎีจำนวนก็คือเป็นโจทย์แนวทฤษฎีออกถามแบบนี้อะไรหารอะไรลงตัวบ้างอะไรเป็น อะไรลงตัวเป็นตัวคูณร่วมของอะไรอะไรพวกนี้พวกนี้เป็นแนวทฤษฎีซึ่งทฤษฎีอย่าลืมมันออกได้สองอย่างส่วนใหญ่นะเป็นออกแนวทฤษฎีจำนวนกับทฤษฎีเลขาที่ออกไปบ่อย โอเค